หลายคนนะคะอยากรู้นะคะว่าถ้าตัวเองเนี่ยมีสามีเป็นโอป้าที่เกาหลีนะคะ แล้วคุณเนี่ยไปเยี่ยมสามีที่เกาหลี ด้วยการถือวีซ่า C-3-1 นะคะ หรือว่าเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะสามารถทำงานที่เกาหลีได้ไหม แล้วถ้าเกิดทำเนี่ยถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายไหมนะคะ คำตอบคือชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ทุกคนว่าจุดประสงค์ในการเดินทางของคุณคือ ไปเยี่ยมสามีนะคะ เยี่ยมครอบครัวที่เกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวีซ่าเยี่ยมเยียนจะไม่สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยทำงานที่เกาหลีได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลเกาหลีเขาอ่ะปราบเข้มมากๆนะคะ คือเจ้าหน้าที่ตม.เนี่ยก็จะมีการสุ่มตรวจไปยังบ้านของโอป้านะคะ ที่มีภรรยาเป็นชาวไทย คือเขาแม้กระทั่งขอดูแชทจากมือถือเลยนะคะ แล้วก็ดูรายรับรายจ่ายว่าภรรยาคุณเนี่ยวันวันหนึ่งอยู่ที่บ้านจริงไหม แล้วก็ไปแบบแอบทำงานหรือเปล่าประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางสะใภ้เกาหลีนะคะ ซึ่งแพรเนี่ยมีพี่สาวที่รู้จักนะคะ ก็พี่เขาแต่งงานกับคนเกาหลี ตอนนี้ก็คือถือวีซ่าเยี่ยมเยียนอย่างเดียวนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ทำงาน ก็คือเหมือนพี่เขาก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าทางตม.เกาหลีเนี่ยมีการสุ่มตรวจตามบ้านนะคะ ว่าภรรยาอยู่บ้านจริงไหม แล้วก็ขอดูแชทในมือถือด้วยนะคะ ว่าภรรยาของโอป้าเนี่ยมีการติดต่อแบบหาแรงงานในไทยหรือว่าที่เกาหลีไหมประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณมีสามีเกาหลี จดทะเบียนสมรสกันแล้ว แต่ว่าคุณยังไม่มีวีซ่า F6 หรือว่าวีซ่าแต่งงานนะคะ การลักลอบทำงานด้วยการเดินทางเข้าไปในเกาหลีด้วยวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายนะคะ แล้วถ้าคุณโดนจับเนี่ยจะทำให้คุณอ่ะติดแบล็คลิสต์แล้วก็การที่คุณจะขอวีซ่าแต่งงานผ่านเนี่ยค่อนข้างยากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าได้รับโอกาสที่ดีแล้วนะคะ มีสามีเป็นคนเกาหลี ก็ให้อดทนรอก่อนนะคะ อยู่ด้วยกันด้วยวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนไปก่อน ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันแบบโอเคแล้วนะคะ หรือเราอาจจะท้องแบบนี้ค่ะ คือโอกาสที่คุณจะได้วีซ่า F6 เนี่ย คือมันเยอะมากนะคะ เพราะว่าเหตุผลด้านมนุษยธรรมเนี่ย ความรักมันเป็นอะไรที่ดีงามมากนะคะทุกคน คือสถานทูตอะถึงต่อให้ผู้หญิงคนนั้นจะถูกจับเคยเวอร์วีซ่ามีคดีอะไรในเกาหลีเนี่ย คือแบบว่าบางคนนะคะไปทำงานนวดงานสวนโดนจับส่งกลับแบบเนี้ย แต่ว่าพอแต่งงานกับผู้ชายเกาหลีมีทะเบียนสมรสเนี่ย คือวีซ่าท่องเที่ยวส่วนมากก็คือผ่านนะคะ แต่ว่าส่วนวีซ่าแต่งงานเนี่ยก็ต้องพิจารณาเป็นลำดับขั้นตอนไป ซึ่งมันจะมีขั้นตอนเยอะมากนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าเอาวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าเยี่ยมเยียนสามีเนี่ยไปลักลอบทำงานที่เกาหลีนะคะ เพราะว่าถือว่าผิดกฎหมายนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอให้ได้รับสาระดีๆจากคลิปนี้นะคะ มีอะไรสอบถามได้จ้า